สวัสดีครับ อืม มื้อนี้เฮาสิมาเบิ่งวัดหนึ่งอีกวัดหนึ่งครับผมอยู่กลางป่าเนาะอยู่ในหุบเขา เป็นวัดที่อยู่ในสวนยางเนาะครับเนาะเป็นวัดที่อยู่ในสวนยาง มีหลวงพ่อองค์เดียวอยู่ครับผม แต่ว่าตอนนี้เพิ่นก็บ่อยู่ดอก เพิ่นไปเรียนหนังสือว่าซั่นผู้ดูแลวัดเพิ่นว่า อ่ะเดี๋ยวตามไปเบิ่งกันครับผมเดี๋ยวพาไปเบิ่งครับผมคือวัดผาแห้งครับ วัดผาแห้งว่าซั่นแห้งฮ้อนกฮูกครับผม อืม
แห้งคักแห้งแน่
แห้งแห้งจนบ่มีพระมาอยู่ครับผม <laughs> นี่ครับบริเวณหน้าวัดเพิ่นก็เป็นจังซี่ครับ
แห้ง
เป็นวัดอยู่ในที่ของเจ้าของเพิ่นเองนะครับผมเพิ่นเป็นเจ้าของที่เลยเพิ่นเฮ็ดวัดอยู่ในที่เพิ่นเลยครับ พระพุทธรูปก็หลายองค์อยู่ครับผมเพิ่นก็สร้างไว้หลายองค์อยู่ หลังวัดก็สิเป็นป่ายางเนาะครับเนาะฮอดไสล่ะครับทั้งนี้ที่ทั้งนี้
มันได้เลยห้องน้ำไปเลย เลยของห้องน้ำกอกล้วย
ห้องน้ำไสพูดไกลๆพูดอ่ะ
จ้ะ
โอ้ไกลเติบตัวนี่
อืมไปเถอะ
อืม
หลายเติบอยู่ มันบ่หน่อยจ้ะ หลายเติบอยู่
อืม เจ้าก็มากรีดอยู่ผู้เดียวจังซี่ล่ะบัดนี้
เด็กน้อยแถวนี้แล้วเบิ่งให้นำ
อ๋อ
เพิ่นมาก็ได้มากินแต่ยามมื้อเว้น ยามมื้อคืนก็ไปกินสวนรับจ้าง
อันนี้สิเป็นทางย่างจงกรมเหมือนบ่นี่หือ เพิ่นเฮ็ดไว้นี่แหมราคานี่แหม ทำไมทางย่างจง ท้าวเวสสุวรรณ
มันสิมาผ่าหญ้าอยู่ฝนเศร้าตก
เลื่อยแล้วครับ ตัดเลย
เคียงกับมีอยู่เคียงตัดหญ้า ตัดมันคุมไว้โพด ตัดแบบนี้นึงมันคง
สาธุขออนุญาตเด้อครับ ขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยเด้อ โอ้ยบ่มีคนดูแลเนาะ
คนดูแลกันเนี่ย
หูพังไปหมด
เรียนอยู่บัดนี้เพราะว่าลูกเรียนจบละ หาเงินให้ลูกเรียนมหาลัยเขาได้เลยเนี่ย
อืม
จบไปแล้ว หารับปริญญาเพิ่น ว่าแม่นตายทั้งเดียง หาลูกเรียนหนังสือ คือจะสิได้มาดูแลอยู่กับบ้านทำความสะอาด
เจ้าบ่ใครได้มาแม่นบ่นี่
อ๋อคุณมาเนี่ย
โอ้
ผู้เรียนเมื่อกี้จานปิดไว้โดนเลยได้ตั้งแต่ลูกเรียนหนังสือ
เออ
น้องตากับลูกเพิ่งเรียนจบคือกัน แล้วเราก็เรียนจบปีนี้คือกัน
อ๋อเป็นที่เจ้าของเอามาเฮ็ดวัดเอง ให้พี่ชายอยู่ว่าติ
ได้อยู่
อืม อืม นี่ครับเป็นน่าสิเป็น เพิ่นสิสร้างอิหยังก็บ่รู้ครับผมตั้งเสาไว้เนาะตั้งเสาไว้ น่าจะเป็นศาลาน้อยๆอันนี้เป็นโรงครัวครับผมโรงครัวก็บ่ใหญ่ครับผมแต่ก็
นี่
ถือว่าพอเก็บของได้เนาะ
หลังนี้เป็นห้องครัวครับผม
โรงครัวเพิ่นก็ได้
เป็นโรงครัวของวัดเนาะ เพิ่นสร้างวัดไว้เพิ่นสร้างโรงครัว
แต่ก็ผุผุพังหมดแล้วครับผมบ่มีคนดูแลก็
เอ่อหลังนี้กำลังปลูกสร้างครับผม
เสื่อมไปหมดแล้วครับผม
สิ่งปลูกสร้างก็ยังบ่หลายดอกครับ
ของก็ระเกะระกะหมดแล้ว
เพราะว่า
ลมตีไปตีมา
เพิ่นก็ยัง
บ่มีคนดูแลก็
สร้างบ่หลาย เพราะว่าอยู่ในเนื้อที่ของเพิ่นเนาะครับผม นี่ก็เป็นพระพุทธรูปอีกองค์หนึ่ง
ระเกะระกะไปหมดแล้วครับผม
ที่เข้ามาทางในอีกนิดนึงครับผม บริเวณวัดก็เพิ่นบอกว่าอยู่ประมาณห้าไร่หันหน้าห้าไร่
สร้าง พระพุทธรูปองค์นี้หันหน้าไปทางทิศตะวันออกครับผมหันหน้าใส่ภูเขา
ห้าไร่กว่าๆว่าซั้น
เพิ่นก็มาสร้างไว้
ถือว่ากว้างอยู่เดะเนาะครับเนาะ อยู่ในซอกเขาห้าไร่ก็กว้างเติบ
บริเวณวัด ก็สิเป็นป่ายางหมดเนาะครับ
ต้นยางก็บ่บ่บ่ถี่ครับผมต้นยางก็ห่าง
เป็นป่ายางหมดนอกจากหม้องโรงครัวกับ
เพราะว่าตอนปลูกเพิ่นว่ามันตายเพิ่นว่า
ศาลาใหญ่ที่เพิ่นสร้างพระพุทธรูปไว้
ตอนปลูกมันบ่ได้ซ่อมมันแซมมันก็ตายไปนำแหน่จั่งซี้นะ
กับ หม้องที่เพิ่นพักเนาะเป็นศาลาเป็นศาลาพักเพิ่น
ก็เลยบ่มันก็เลยห่างแหน่ แต่ก็คันกรีดก็พอได้กรีด
สร้างไว้
พอได้ค่าน้ำค่าไฟอยู่คันแม่นกรีดก็เลยเพิ่นว่า บริเวณวัดก็บ่มี บ่มีลานกว้างดอกครับ เพราะว่าส่วนมากก็เป็นต้นยางเนาะ เพิ่นปลูกนำ ปลูกแซมนำต้นยางนะ นี่ก็พระพุทธรูปองค์ที่สององค์ใหญ่เติบ เพิ่งสร้างเนาะ องค์นี้สงสัยสิเพิ่งสร้าง สร้างใหม่ใหม่ เพราะว่า ยังดีกว่าองค์อื่นอยู่ครับผม องค์อื่นสีหมดแล้ว องค์นี้สียังนะ <laughs> อันนี้ก็สงสัยสิเป็นกุฏิ กุฏิสองหลังนี่ก็สิ เบิ่งแล้วก็คือจั่งสิผุหมดแล้วครับ แนมไปเบิ่งคือปลวกเจาะหมดแล้วนะ โอ้ย ผุพังหมด มีพระมาอยู่ เลี้ยงหยังน้อนี่ เลี้ยงหมูบ่ <laughs> นี่กุฏิน้อยๆครับผม ปลวกเจาะหมด เหลือแต่เสาครับ เสาก็ผุหมดแล้ว ขึ้นก็คือสิบ่กล้าขึ้นไปนอนดอกครับผม มันผุหมดแล้ว ต้อง ถ้ามาอยู่ก็ต้องเฮ็ดใหม่หมดนะครับผม หลวงพ่อก็อยากได้ครูบาอาจารย์ที่ได้มักเงียบสงบมาอยู่เลยครับผมเพิ่นก็หาพระมาอยู่อยู่ แต่เพิ่นก็หายังบ่ได้ครับผม <coughs> เพิ่นอยากให้มีครูบาอาจารย์ มาเฝ้าวัดนะมาอยู่วัดดูแลวัดจั่งซี้นะ แต่เพิ่นก็หายังบ่ได้ เพราะว่ามันกันดารครับผม ลำบากในการไปบิณฑบาต ลูกศิษย์ลูกหาก็บ่มีจั่งซี้นะครับ พื้นที่วัด ก็สิเป็นแบบนี้ล่ะครับผม เพิ่นสิปลูกสวนยางต้นยางหมดเนื้อที่วัดเลยครับประมาณห้าไร่กว่าๆเพิ่นว่า เพิ่นปลูกต้นยางไว้หมดแต่ก็ยางห่างๆครับผมเนี่ย ตรงหลัง หลังที่ผมสิเดินไปข้างหน้านี่ครับผมมันสิมีสระน้ำครับผม เพิ่นสิขุดสระน้ำไว้ติดเขาเลยนะ ติดเขาเลยแต่บ่มีน้ำครับผมน้ำแห้งหมดเพิ่นว่า น้ำแห้งหมดเนี่ยหลังหลังหลังต้นไม้ไปสิเป็นสระน้ำครับ แต่น้ำบ่มีน้ำบ่อยู่ว่าซั่นน้ำหมด แต่ว่า ด้านเหนือสระนี่ ด้านเหนือสระนี่น้ำท่วมเด้ครับเนี่ย แต่ผมสิพาย่างไปเบิ่งครับผม เนี่ยด้านหน้าผมเนี่ยน้ำท่วมนะครับ เป็นสวนยางครับผมแต่น้ำท่วม มันก็ เพราะว่าตอนเพิ่นขุดสระเพิ่นเอาดินขึ้นมาขึ้นมาไว้ฝั่งทางทางทางหาทางไร่เพิ่นเนาะ บัดนี้มันก็กั้นทางน้ำลงลงลงอั่นหน้าผาแล้วมั้งลงไปติดเขาแหม มันก็เลยสิน้ำมันบ่ไหลลงหั้นมันก็เลยสิท่วม แต่ว่าในสระน่ะน้ำแห้งครับ <laughs> น้ำมันสิแห้ง เพิ่นก็เลยว่า
อ๋อนี่น้ำท่วม
สิ หาแมคโครมาขุดอยู่นี่ครับแถวนี้น้ำท่วมหมดเลยครับเนี่ยเป็นน้ำเลยครับเนี่ยแนมแนมมองไปสิเป็นน้ำครับ น้ำท่วม เพิ่นว่าสิเอาแมคโครมาขุด ปล่อยน้ำลงไปใส่สระเพราะว่าสระมันบ่มีน้ำเดะคันน้ำลงไปที่สระแล้วมันสิแห้ง เพิ่นเลยว่าปีหน้าบ่แน่เพิ่นสิเอารถแมคโครมาขุด ให้น้ำมันไหลลงสระว่าซั่นมันสิได้แห้งไปเลยนะเพราะตอนนี้น้ำมันขังครับผม ขังเป็นเป็นเป็นสระน้ำเลยล่ะ <laughs> ต้นยางยังทันได้ตายครับเพราะมันมันขังบ่กี่กี่มื้อกี่กี่บ่ถึงเดือนเนาะยังบ่ได้ถึงเดือน น้ำมันขัง เพิ่นเพิ่นก็เลยว่าอยากหาแมคโครมาขุดปล่อยน้ำลงไปในสระแล้วให้ให้มันยุบไปนำนำสระไปเลยนะเพราะว่าสระมันบ่มีน้ำเนาะครับ เนี่ยครับพื้นที่วัดก็เป็นจั่งซี้ล่ะครับ มีต้นยางไปหมดนะครับผมเพิ่นปลูกต้นยางไปหมดเป็นเป็นพื้นที่เรียบนะครับบ่แม่นขึ้นเขานะครับ เป็นที่พื้นเรียบอยู่ พื้นที่เป็นเรียบๆอยู่ เป็นเป็นพื้นเรียบธรรมดาเฮานี่ล่ะ มันก็สร้างพระพุทธรูปไว้ครับผมอันนี้ก็มองผ่านมาแล้วเนาะอันนี้พระพุทธรูปองค์เก่านั่นล่ะที่เฮาย่างผ่านไปว่างั้น อันนี้ก็คือโรงครัวครับผมโรงครัวของวัดเนาะ แต่เพิ่นก็กรีดนั่งย่างกรีดยาง ยามเรื่อยๆนะครับผมแต่ว่าเพิ่นบ่ค่อยมากรีดทุกมื้อดอกเพิ่นกรีดหลายสวน คนที่ดูแลวัดนี่ครับ เป็นน้องสาวของหลวงพ่อครับ เพิ่นก็ดูแลไปเรื่อยๆนะ อ๋อครับ แต่คันมีครูบาอาจารย์มาอยู่ก็คือสิดีนะครับเพิ่นว่า ก็คือสิดีเนาะเพราะว่า วัดมันก็สิได้สะอาดสะอ้านขึ้นมีคนดูแลเก็บกวาด ใบมงใบไม้ ขี้ฟอกขี้ฝุ่นในวัดนะครับ เพิ่นก็อยากให้มีแบบนั้นครับผม เงียบสงบครับผมถ้าไผมักปลีกวิเวก ความสงบนี่ ดีเลยครับอยู่วัดนี้ครับ ก็เอาขี้เอามา เอาวัด เนาะก็ส่ำวัดร้างล่ะครับบ่มีพระอยู่ตอนนี้แต่เพิ่นก็เพิ่นก็มาเรื่อยอยู่แต่ว่าเพิ่นก็บ่ค่อยได้มาเพิ่นไปอยู่เพิ่นไปเรียนหนังสือครับผม หลวงพ่อเพิ่นก็หกสิบกว่าแล้วล่ะหกหกหกสิบกว่าปีแล้วแต่เพิ่นก็อยู่องค์เดียวนะเพิ่นอยู่เพิ่นก็อยู่ลำบากเพราะว่าบ่มีลูกศิษย์พาบิณฑบาตเนาะ เพิ่นก็เลยไปเรียนหนังสือ ตามที่น้องสาวผู้ดูแลเพิ่นดูแลวัดเว้าให้ฟังนะครับเนาะ คลิปนี้ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อครับเด้อเพราะให้ผมก็สิได้มีกำลังใจในการทำคลิปเนาะครับเนาะ สิได้มีกำลังใจทำคลิปนี้ต่อไปให้เบิ่งเรื่อยๆครับผม อันนี้คลิปนี้ก็มาเบิ่งวัดผาแห้งครับผมเนาะผาแห้งอำเภอน้ำโสมจังหวัดอุดรธานีนะครับเนาะ วัดนี้ก็น่าน่าเข้ามาชมครับผม แต่ว่าสิบ่มีคนอยู่เด้อครับเด้อยามกลางเว็นเพราะว่าเจ้าของเพิ่นก็บ่ได้อยู่นี่คนที่ดูแลเพิ่นก็กลับบ้านกลับช่องเพิ่นไปนอน นะครับ แต่ว่าคันมื้อใดหลวงพ่อเพิ่นกลับมาเพิ่นก็สิอยู่วัดนี่ล่ะ โอกาสคันไผอยากมีครูบาอาจารย์องค์ใดอยากไปอยู่ก็ลองติดต่อคนดูแลวัดเบิ่งครับว่าเพิ่นสิให้ไปอยู่บ่ สิเป็นตาอยู่บ่นะครับก็ลองเบิ่งนะครับเด้อ อ่า คลิปนี้ก็สวัสดีครับ